ครับผมจะเล็กกวพัฒน์วันที่ ยี่สิบเอ็ด มกรา
ค่ะ
นะครับ ผมอยู่ในแปลงยางของพี่กมลที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร พี่กมลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่กมลแนะนำตัวหน่อย
ค่ะ
อ่าผมกมลกลิ่นมาลัย
ค่ะ
อยู่บ้านเลขที่ห้าสิบสามหมู่ห้าตำบลท่าแซะอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
วันนี้แม่ครูมาแม่ครูแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่กมลค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็ได้ติดตามพี่กมลจากอาจารย์มาสัมภาษณ์ในเรื่องของปาล์ม แต่ว่าพี่กมลบอกว่าเป็นคนที่ทำระบบสำเร็จมาสิบกว่าปี ก็เลยจะมาดูทั้งปาล์มทั้งยางทั้งส้มทั้งสารพัด แต่วันนี้เราจะมาดูเรื่องของยางก่อนนะคะ อาจารย์ปัญหาของมันคืออะไรคะเนี่ยพี่กมล
อันนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ต้นนี้กรีดไม่ออกถูกไหมครับ
คือกินกินไม่ออก
อ่าอันนี้มันเกิดจากโรคเขาเรียกว่าโรคเส้นดำถ้าสังเกตดูดี
อ่า
เนี่ยค่ะ
น้ำยางที่ไหลออกมาเนี่ยนะ
อืม
เวลาแผลที่กรีดแล้วจะเป็นตะปุ่มตะป่ำนะ
เพราะอะไรคะอาจารย์
เนี่ยเกิดจากเชื้อไฟทอปธาราแต่เนื่องจากยางเนี่ยมันมีภูมิต้านทานมันไม่ถึงกับตายนะฮะแต่ว่าน้ำที่ไหลอ่ะมันก็จะออกไม่ได้ถ้าสังเกตดูให้ดีเนี่ยมาดูสองข้างฝั่งเนี้ยวิ่นเลย
อ๋อนี่คือกรีด
นะฮะนี่คือแผล
แผลแผล
นี่คือการกรีดแล้วกรีด
อ่า
กินแล้วมันไม่ไหล
แล้วน้ำยายางไม่ออก
ใช่ใช่ต่อไปเนี่ยเนี่ยแบบมันปะทุออกมาอย่างเงี้ยนะฮะเนี่ย
อ่าใช่
อันนี้เขาเรียกว่าเป็น
เนี่ยคือแผลจากของมันแล้วมันปะทุออกมานะน้ำยางที่ไหลอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นพี่พี่กมลไม่ได้กรีดตัวเนี้ยไปนานเท่าไหร่
อืม โอ้กับ กับปีนะ
เกือบปีที่มันไม่กรีดเลยถูกป่ะ
แล้วก็เพิ่งเพิ่ง อ่าอ่า
หลังจากนั้นตอนนั้นเนี่ยเอาลูกบอลมาฝัง
ก็มาฝัง อ่าฝังแล้วก็ติดรอยพัด
อันนี้ลูกบอลฝังไปนานเท่าไหร่
ประมาณสอง
เดือนหนึ่ง
เดือนกว่าแล้วกับสองเดือนแล้ว
เดือนกว่าแล้วเนาะ
ค่ะ
กับสองเดือน
แล้วหลังจากฝังไปแล้วก็ฉีด
แล้วก็ฉีด โปโปวันแล้วก็
โปรพัทกับ
โป
โปพัด
ท็อกซิน
หนึ่ง
ท็อกซินแล้วก็ใส่แร่ไปด้วย
อ่า ใส่แร่ด้วย
อ๋อค่ะ
หลังจากที่พี่กมลฝังแล้วก็ฉีดไปนานเท่าไหร่ตอนนี้ก็เริ่มมากรีดถูกไหม
ครับประ
อ่า
มาณ นี่แหละสองสองเดือนได้แล้วแหละเนี่ยเพิ่งจะกรีดได้ประมาณอาทิตย์กว่า
อ่าเพิ่งจะเริ่มเปิดกรีด
ครับครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นก็คือกรีดไม่ออก
มันมันไม่ ไม่ออกมา
ก็อาทิตย์กว่าก็อยากจะทดลองถูกไหม
ไม่ออกเลย
ครับครับครับ
หลังจากกรีดไปน้ำยางเท่าที่เห็นนี่น้ำยางค่อนข้างข้นมาก
มันข้นมันข้นมาก
ใช่ไหมฮะ
อ่า
หลังจากที่กรีดไปพี่กนกว่าสองลูกของมัน
อ่า
เท่ากับข้างบ้านสามลูกครึ่ง
อ่า
น้ำหนักถูกไหม
น้ำหนักน้ำหนักแล้ว
แต่
เราจะ
มันจะแน่น
ของเราจะหนัก
มวล
น้ำหนักหนัก
กว่า
จะแน่น
หนักกว่า
อ๋อโอเค
อ่า จากที่ ยางกรีดไม่ได้ไหนพี่ลองลองกรีดใหม่ดูว่า
อ่าลองกรีดให้ดูหน่อย
น้ำยางขนาดตอนกลางวันเนี่ย
เดี๋ยว
เป็นยังไง
มันไหลดีไหม เอ๊ะ ปกติเขาไม่ได้กรีดไหลกลางวัน
ไม่เขาจะติดตอนตอนตอน
ไม่ไม่ที่เนี่ยกรีดกลางวันก็ออกตัวส่วนมากเขากรีดกลางคืนกัน
กลางคืน
เอาเหรอ
สังสังเกตว่ากลางอยู่ใต้ร่มยางเย็นไหม
เย็นค่ะ
เนี่ยคือลูกบอล
อ๋อ การฝังลูกบอล เรามาดูน้ำยายางจากที่ไม่ออกเลยใช่ไหมพี่กมล
ใช่ใช่เนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวเนี่ยซึม
โอ้ดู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  ดู โอ้โห อุ้ย มาไหลโจกโจกแล้วนี่
ที่จริงน่ะมีดเนี่ยเอาออกไม่ทันแหละ
อ๋อ
เหรอ
ถ้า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 มื้อเช้านะเพราะอันมันสอง
เหรอ
อ่า
รอบแล้ว
อุ้ยดู
พอตอนนี้อากาศมันเริ่มร้อนแล้ว
มาแล้วหยด
อ่าใช่
โห ปกติกลางวันเขาไม่ได้กรีดกรีดไม่ออกกันแต่ของพี่กมลตอนนี้กลางวันก็กรีดใช่ไหม
ไม่กรีด ผม ผมกรีดทุกเวลาแหละ
นี่ขนาดนี้นี่แรงนะ
อ๋อ
แรงโอ้โห
แต่แรง
อืม
แรงสุดๆเลย
โอ
ตัด้ถ้า
เห็นไหมพี่ปาโหสุดยอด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 
นี่ดูสิ นี่
เนี่ยลองดูใบใบยางดิถ้าเป็นของที่อื่นที่ผ่านมาเนี่ย
มันมันมันจะร่วง
ใบร่วงหมดแล้ว นี่ยังเขียวอยู่เลยเนี่ย
อืม โอ้ดูใบ
เนี่ยดูใบ
ซูมดูเอ่อดูใบของยางทางนู้นยังสด
ปู ด
นี่นี่เนี่ยเห็นปะ
อยู่
<chuckles>
มันยังเย็นอยู่
ใบยัง ใบยังเขียวอยู่เลย
นี่ข้างบนอยู่ นู่น
ไม่มีอาการร่วงถ้าของที่อื่นก็ร่วงหมดแล้ว
อืม ค่ะโอ้น้ำยายางไหลดีเนาะ
ไม่ไม่มันจะข้น
อ่า มันจะข้นด้วย
โอ
นอกจากไห้ลแล้วจากที่ไม่ไหล ใช้เวลาไม่ถึงสองเดือน
ไม่ไหลมากี่ปี
โอ้โหแต่มันมันตั้งแต่แรกแล้วบางทีก็กรีดบ้างไม่กรีดบ้างเพราะมันไม่ไหลแล้วก็
ปีหนึ่งอ่ะ
อืม
มาฝังลูกบอลเนี่ยเออก็มา
ไม่ไหลคืออันนี้ยางอายุกี่ปีคะ
มายี่สิบกว่าปีแล้ว
ยางนี่ยี่สิบกว่าปี
อ่า ใช่
ไม่ไหลเลยมากี่ปี
ไม่ มันมันไม่มันไม่ได้กรีดเพราะมันไม่ไม่ไหลไง
เออ
ที่เขาจะกรีดละตอนนี้แหละเห็นนั่นน่ะ
มันไม่ไหล
กรีดแล้วมันไม่
ก็เลยไม่ได้
เขาเขา
ไหล
กรีด
กรีดเขาก็บากหมดเลย
อ่าหลัง
มันไม่ไหล
ใช่
อันนี้คืออยากทดลอง
คือ
อ่าใช่
ว่ามันดีแค่
ก่อนหน้านั้นน่ะใช่
อ่า
ไหนโอเค
เนี่ยเนี่ยต้นนี้ก็เป็นเนี่ย
โหสุดยอด
เนี่ยต้นนี้ก็เหมือนกัน
ไม่ไหลเลยยางยี่สิบปีไม่ไหล
เนี่ย เนี่ยต้นนี้ก็เหมือนกัน
เอ
เนี่ยคือการตายนึ่งหมดไงที่เขากรีดแล้วไม่ออกก็แผลตะปุ่มตะป่ำแบบนี้
อ
อืม
อืมนี่คืออาการตายนึ่ง
นะ ใช่
กรีดแล้วไม่ออก
หลังจากกรีดแล้วมันไม่ออกแล้วเขาก็เลยหยุดกรีด หลังจากฝังไปตอนนี้ถ้าสังเกตดูให้ดี
อืม
เนี่ย น้ำยางนี่ข้นมากเลย
ข้นกึกเลย
อ่า
อืมหนักดี
อ่า